ถึงแล้วค่ะ งงอะไรอ่ะเออ
งงมากตอนนี้
หนูแค่ตื่นเต้นเพราะวันนี้หนูจะได้สอนหนังสือน้องๆตั้งเจ็ดร้อยคน
บ้าเราอยู่ที่บ้านหนู อย่าบอกนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนทเอ้ยมีเต่าด้วย โอ้ย
สวัสดีครับ มา
รู้ยังว่าวันนี้มาทำอะไร
ทุกคน
รู้ยังว่าวันนี้มาทำอะไร
จริงดี Hello beautiful puppies.
โอ้ Hi my angel
จริงไหมหนู จริงไหม
เป็นพันธุ์ที่พี่เนทอยากได้เลยวันนี้จะพาพี่เนทมารับหมา แล้วหนูได้เลือกไว้ให้แล้วด้วยและหนูได้จองไว้ให้พี่เนท
โอ้โห หนูหนูนี่นี่พี่เอาเอาจริง วันนี้ <laughs> พูดอะไรไม่ได้
รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นพี่ก็พูดแบบพันๆไม่ได้คิดว่าหนูฟังด้วยโอ้ดูดูดู
หนูฟังบางอันก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบางอันก็ตั้งใจฟังรู้สึกยังไงบ้า
อะไร โอ้
ง
ดู they're so cute
ก็คือตอนแรกที่เอวาติดต่อไปอ่ะจริงๆอ่ะยังไม่น้องยังไม่คลอดด้วยซ้ำ
ได้ไหม
ใช่ครับ
จะบอกเลยว่าหนูต้องรอนานมากๆกว่าจะได้นะ
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ชอบไหม
so cute
พี่เนทต้องตั้งชื่อเองนะว่าจะชื่ออะไรหนูคิดชื่อเล่นๆให้ว่าโนวา
โนวาโนวามันเหมือนเมืองที่ดาวระเบิดในในจักรวาลแล้วมัน่เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่มากซูเปอร์โนวาเลย
ใช แล้วมันก็คือเนทบวกเอวาด้วย
เนกบอกเอวาเอ้ยเอา
ใช่ แล้วมันชื่อเท่
ให้เอาโนวาโอ้โห
อันนี้หนูคิดเองนะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมปล่อยมาให้ดู
อู้อยากเห็น
โอ้ย
พ่อชนะประกวดนะคะพ่อพ่อเป็นหมาประกวดเลยใช่
จริงเหรอ ประกวดเลยโอ้
ว้าวอุ้ยหล่อมา
โหอันนี้พ่อเหรอโอ้ตัวใหญ่เลย
ก ฮัลโหล
แล้วอันนี้อันนี้แม่เหรอ
โอ้ สวย
อันนี้ลูกสาว
นี่ลูกสาวเหรอ
อันนี้เพิ่งหกเดือนเจ็ดเดือน
หกเดือนอันนี้หกเดือนเอง
ครับ
หกเดือน พ่อแบบดูออกเลยว่ามาจากต่างประเทศอ่ะ
มาจากรัสเซียครับ
มาจากรัสเซียเลยนะ
รัสเซียเหรอ
ใช่ครับ
Welcome to being a daddy puppy เขาอยากขึ้นไปนั่งบนตักเลย
โน
you try
หายไปไหน โอเค พร้อมแล้ว
พร้อมกลับบ้านแล้วครับผม
ขอก่อนหน่อยครับขอบคุณครับ
มีความสุขแค่ไหนเต็มสิบวันนี้
เต็มสิบล้านครับล้านเลยคือแบบ แค่เห็นหน้าน้องทุกอย่างแบบ
และอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะถึงบ้านเราจะแวะซื้อของก็คือ
เริ่มใช่
ของเบื้องต้นสำหรับการดูแลลูกหมา
เราต้องไปช้อปปิ้ง
I love shopping
เออเดี๋ยวเราไปซื้อของเลย
ก็ตอนนี้เราแวะระหว่างทางเพราะมีร้านขายอาหารสัตว์ He's such a talker เป็นหมาฉลาดชอบคุยนะคะ ก็เพราะตอนนี้แวะร้านขายของน้องหมานะคะ เพื่อมาซื้อของเบื้องต้นให้น้อง
ก็เราจะเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วก็เตรียมบ้านให้เขาเลย
ใช่
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันว่าเนสจะซื้อให้โนบ้าบ้าง
Let's go Nova.
Let's go.